คุณพรชัยได้เบอร์ 1ครับผม อันดับที่ถ่ายรูปอันดับที่ 1ครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครเชียงใหม่ที่รักครับ ผมพรชัย จิตรนวเสถียรผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ จากการที่ผมได้ถูก ประกาศไม่รับสมัครเป็นผู้รับสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ เมื่อในวันที่ 19 ที่ผ่านมาด้วยข้อหานะครับการขาดคุณสมบัติตามมาตรา 50 วงเล็บ 3 เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้ถือหุ้น หรือประกอบกิจการสื่อสิ่งพิมพ์นะครับในวัตถุประสงค์ของการจดบริษัทข้อที่ 19 ของบริษัท CM Education Center วันนี้ครับผมขออนุญาตนำพาทุกท่านได้เยี่ยมชมกิจการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งผมเองเนี่ยมีธุรกิจโรงแรมอยู่ 2 แห่ง แล้วก็ศูนย์การค้า 1 แห่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือธุรกิจนะก็จะจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ประกอบ IT ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์การซ่อมบริการนะครับทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ปรินเตอร์นะครับเกี่ยวกับ IT ต่างๆนี่ครับ เราเริ่มประกอบการมาตั้งแต่ปี 2540 นะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยลูกค้าบางรายก็ยังคงอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะครับเป็นเครื่องยืนยันครับว่าผมไม่เคยประกอบธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ใดๆเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเอกสารที่ประกอบในการที่จะได้ส่งยื่นกับทางกกต.นั้นเนี่ยผมประกอบเอกสารทั้งหมด 14 ชุดด้วยกันนะครับก็มีตั้งแต่ใบสสช.1 นะครับซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจหลักก็คือการให้เช่าพื้นที่ในรูปแบบของศูนย์การค้างบดุลงบกำไรขาดทุนซึ่งไม่เคยปรากฏรายรับใดๆเกี่ยวข้องกับการรับ เงินจากการทำธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ใดๆเลยนะครับแล้วก็ จดหมายยืนยันจากทางกรมศิลปากรนะครับว่าผมไม่เคยขออนุญาตหรือทำธุรกิจในการจัดทำหรือจัดพิมพ์หนังสือแม้แต่เล่มเดียวครับก็ทั้งหมดก็ ให้เห็นครับ
ก็ตกใจนะฮะ ก็ได้เปิดเฟซอ่ะ คนดีๆยังไม่มีโอกาสได้มาทำงานนะ แล้วก็จะเจอเรื่องแบบแนวนี้ก็มาก่อน แล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานอย่างเงี้ย พรชัยสู้ๆนะครับ อย่าท้อแท้นะครับ
Walking Street กันหลายที่พยายามเปิ้นพยายามจะช่วยคนเชียงใหม่แต่ขอเปิ้นสู้ๆนะเจ้าคุณพรชัยส่งกำลังใจไปให้เปิ้นเจอนะเจ้า
ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้ สู้ๆนะคุณพรชัย พ่อค้าแม่ค้าไนท์พลาซ่ารักทุกคนนะ ขอให้ผ่านไปให้ได้นะ สู้ๆนะ
เอ็นดูคุณพรชัยนะคะ ขอให้ผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ
เอ็นดูพรชัยมากเลย คุณพรชัยขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
อีดูพรชัยเนอะ
โอ้ยเอ็นดูนะ
เอ็นดูพรชัยตัวเจ้า
เอ็นดูคุณพรชัยนะเจ้า
เอาเอ็นดูคุณพรชัยแล้วจะช่วยเต็มที่ค่ะ
เอ็นดูคุณพรชัยค่ะ
เอ็นดูพรชัยค่ะ